หากจะมองเพียงผิวเผินการที่พระเจ้าเนรยาสั่งให้จัดถวายความสะดวกสบายทุกประการเท่าที่จะทำได้แต่พระนางเจ้ามหาประชาบดีพร้อมด้วยพระธิดาและผู้ติดตามนั้น ทำให้การเดินทางไกลข้ามแคว้นครั้งนี้เป็นการคล้ายกับการเดินเล่นอยู่ภายในปราสาทราชวังแต่ถ้าจะพิจารณาให้ดีแล้ว ก็จะเห็นว่าการจัดถวายความสะดวกนั้นมีประโยชน์จริงช่วยผ่อนคลายความเดือดร้อนต่างๆจริงแต่ก็จะช่วยให้ไม่ต้ององเดินไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ตรากตรำในการเดินทางใดๆเลยทุกท่านเป็นผู้เคยอยู่แต่ในปราสาทราชฐาน ถ้ามีธุระอันจะต้องไปไกลก็ไปได้ด้วยรถม้า จึงไม่เคยประสบความทุกข์ยากอันเนื่องด้วยการเดินทางด้วยเท้ามาก่อนตอนนี้ โดยไม่มีการฝึกหัด เตรียมตัวล่วงหน้าทุกท่าน ต้องเดินทางด้วยเท้าตลอดวันและเป็นเวลานานหลายวันกว่าข้ามแคว้นสักกะเข้าสู่แคว้นวัชชีเพียงในเย็นว่านอแรกเท่านั้นแต่ละท่านก็มีแต่เท้าพองบวมร่างกายกระปลกกระเปรี้ยอ่อนเพลียแทบว่าจะเดินต่อไปในวันรุ่งขึ้นไม่ได้แม้ข้าราชบริพารผู้จัดการถวายอำนวยยอความสะดวกจะได้ถวายน้ำมันสำหรับทาพระบาทแต่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยพระธิดาและบรรดาเหล่าผู้ติดตามแต่น้ำมันนั้นก็ไม่สามารถระงับอาการระบมบวม พองได้เลยความอ่อนเพลียก็จริงที่จากการเดินทางไกลอาจจะทำให้หลับได้ โดยง่ายแต่ความหิวโหย ในตอนกลางคืนสิบเนื่องมาจากการขาดการรับประทานอาหารมื้อเย็นก็สร้างความทุกข์ทรมานให้กับทุกคนเหลือประมาณการนอนให้หลับสนิทบางครั้งก็เป็นไปได้โดยลำบากเช่นกันในวันต่อมาพอเริ่มย่างเท้าลงไปบนพื้นทุกๆท่านก็ต้องสะดุ้งเจ็บปวดแต่เมื่อเห็นพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงมีพระฤทัยเข้มแข็งไม่ออกพระโอษฐ์บ่นถึงความยากลำบาก ทั้งที่มีพระชนมายุสูงแล้วผู้อื่นก็เลยพลอยต้องเป็นคนเข้มแข็งอดทนไปด้วยทั้งๆที่ในใจนั้นมีความกังวลด้วย ความทุกขเวทนาเพราะเหตุนี้จึงไม่ต้องกล่าวว่า เมื่อล่วงเวลาหลายวันเข้าท่านเหล่านั้น จะไม่มีอาการดั่งคนไข้ต้องค่อยๆย่างก้าวอย่างระมัดระวังเพราะพื้นเท้าแตกมีน้ำเหลืองชุ่มรองเท้าหนังแบบคีบนั้นข้อที่น่าเดือดร้อนอย่างยิ่งอีกประการหนึ่ง ก็คือกาสาวพัสที่ใช้นุ่งห่มนั้นมีชุดเดียวเมื่อชุ่มด้วยเหงื่อในระหว่างเดินทางและไม่ได้ซักเพียงสอง สามวันก็เริ่มมีกลิ่นท่านเหล่านั้น เคยใช้ผ้านุ่งห่มหลายชุดครั้นต้องมาใช้ชุดเดียวก็เดือดร้อนรำคาญในบางวันต้องชะงักการเดินทางไว้เพราะต้องรอให้ผ้าซักแห้งดีก่อนในชั้นแรก พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงประดิษฐ์ผ้าที่ใช้นุ่งห่ม ตามที่ทรงเห็นจำเป็นแต่เมื่อพระบรมศาสดาทรงอนุญาตให้สตรีบวช เป็นภิกษุณีได้แล้ว ก็ทรงอนุญาตกาสาวพัสที่จำเป็นสำหรับนางภิกษุณีห้าผืน ส่วนภิกษุทรงอนุญาตเพียงสามผืนผ้าห้าผืนสำหรับนางภิกษุณีที่ทรงอนุญาตนั้นคือผ้านุ่งผ้าห่มผ้าสังฆาตคือผ้าซ้อนสำหรับใช้เมื่อหนาวผ้ารัด หรือผ้าโอบที่เรียกว่าสังกชิกาอันเทียบได้กับเสื้อในและผ้าอาบน้ำที่เรียกว่าอุทกสติกาในวันที่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยพระธิดาและเหล่าผู้ติดตามเสด็จถึงกรุงเวสลี ราชธานีแห่งแคว้นวัชชีนั้นทรงมรพระอาการอิดโรยมากพระบาทบวมระบม และแตกระแหงแยกออกอันสืบเนื่องจากการเดินทางเป็นระยะทางไกลแม้พระธิดาและเหล่าผู้ติดตามอื่นๆก็มีอาการเช่นเดียวกันการเสด็จครั้งนี้แม้จะทรงอาศัยพระบาทแต่ก็อาจกล่าวได้ทีเดียวว่าเสด็จด้วยพระฤทัย เพราะถ้าไม่มีความเข้มแข็งอดทนและความตั้งพระฤทัยแน่วแน่เด็ดเดี่ยวมั่นคงจริงๆแล้วก็น่าจะต้องเสด็จกลับแต่วันแรกที่ทรงประสบทุกขเวทนาในระหว่างการเดินทางทรงทราบว่ากุฏคารศาลาอันตั้งอยู่ในป่ามหาวันนั้นอยู่นอกกรุงเวสลีอีกด้านหนึ่ง จึงทรงพยายาม รวบรวมกำลังพระกายและพระมนัสเสด็จผ่านราชธานีออกไปทางที่ป่ามหาวันตั้งอยู่เมื่อพ้นราชธานีไปได้ไม่ไกลนักก็ทอดพระเนตรเห็นที่พำนักภิกษุสงฆ์ในป่าและมีศาลาเรือนยอดหลังหนึ่งเป็นที่สังเกตแม้จะทรงปิติยินดีว่าการเสด็จทางไกลจะเป็นอันสิ้นสุดลงแล้วคงจะได้เฝ้าพระตถาคตเจ้าในไม่ช้านี้แล้วแต่เมื่อทรงระลึกถึงข้อที่พระบรมศาสดาเคยตรัสห้ามไว้ไม่ให้ทรงยอนดีในการขอให้สตรีบวช ในพระพุทธศาสนาก็ทรงวิตกกังวลเป็นอันมาก เมื่อเสด็จถึงเขตนอกซุ้มประตูทรงเห็นว่าสมควรจะประทับยับยั้งอยู่เพียงนั้น เพราะพ้นสถานนั้นไปจะเป็นเขตพำนัก ของพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ทรงถอดฉลองพระบาทใส่ถุงยืนคอยว่าจะมีผู้ใดออกมาถาม และจะอนุญาตให้เข้าเฝ้าได้หรือไม่เพียงไม่นานก็ทอดพระเนตรเห็นพระอานนท์เสด็จออกมาครั้งแรก ยังไม่ทรงทราบว่าเป็นใครแต่พอพระอานนท์เข้ามาใกล้ทรงจำได้เท่านั้นก็ทรงกันแสงสะอึกสะอื้นถวายนมัสการไม่สามารถออกพระโอษฐ์ทักทาย หรือชี้แจงข้อความใดๆกับพระเถระได้พระเถระยืนงงงวยครู่หนึ่งจึงจะสามารถจำได้เพราะไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีจะปลงพระกสาวครองกสาวพัสเช่นนั้นนอกจากนี้พระชวีวันก็เศร้าหมองซูบเซียวมีพระบาทเปล่า เห็น ได้ชัดว่าทรงลำบากตรากตรำอย่างยิ่งในระหว่างเดินทางมีร่องรอยแห่งฝุ่นละอองปรากฏแสดงถึงน้ำพระฤทัย อันเด็ดเดี่ยวมั่นคงไม่ทรงพรั่นพรึงต่อความยากลำบาก และเมื่อนึกว่า ทรงเป็นขัตติยนารีผู้สูงศักดิ์สุขุมารชาติมีแต่สิ่งแวดล้อมอันล้วนเป็นที่ตั้งแห่งขอความเกษมสุขสำราญด้วยก็น่าสงสารที่ต้องมาอยู่ในสภาพเช่นนี้พระเถระแผ่พระเมตตากรุณาไปในพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีและเหล่าผู้ติดตามอื่นๆแล้วก็ทรงทักทายปราศัยเป็นอันดี เมื่อทราบความปรารถนาของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีชัดเจนและขอให้ทรงพักพระอิริยาบถรออยู่ก่อน พระเถระก็รีบเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดากราบทูลเนื้อความนั้น พร้อมทั้งขอประทานพระพุทธานุญาต ให้สตรีได้มีโอกาสประพฤติพรตพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัยนี้เหตุผลอีกข้อหนึ่งแห่งพระอานนท์เถระเจ้าก็คือพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงมีพระคุณต่อพระตถาคตเจ้าทรงเลี้ยงดูทนุถนอมและถวายพระขินธาราแทนพระพุทธมารดาตั้งแต่พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระชนมายุได้เพียงเจ็ดวันพระบรมศาสดาทรงดุษฎีฟังพระอานนท์กราบทูลจนสิ้นกระแสความแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์เธออย่าพอใจที่จะให้มาตุคามได้อนาคาริยบัญชาในพระธรรมวินัยนี้เลยพระอานนท์ได้สดับพระพุทธ วจนะตรัสตอบมาเพียงสั้นๆเท่านี้เพราะท่านไม่สามารถจะหยั่งรู้พระฤทัยของพระสัพพัญญูได้แต่ถ้าท่านสามารถที่จะเข้าใจในพระพุทธาธิบายแล้วความทั้งปวงก็คงปรากฏแจ่มแจ้งไม่มีปัญหาที่จะพึงขอร้องวิงวอนอะไรอีกพิจารณาพระพุทธจรรยาและพระพุทธปณิธานแล้ว ขอให้เราลองนึกเดาเถิดว่าถ้าพระองค์จะตรัสโต้ตอบให้ครบถ้วนกระบวนความพระพุทธปณิธานแล้วขอให้เราลองนึกเดาเถิดว่าถ้าพระองค์จะตรัสโต้ตอบให้ครบถ้วนกระบวนความพระพุทธดำรัสนั้นจะควรเป็นอย่างไรเริ่มต้นคงจะทรงชี้แจงถึงปัญหาระหว่างพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีกับพระองค์ว่า ดูก่อนอานนท์แม้เธอจะไม่กล่าวเลยถึงความที่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ เคยเลี้ยงดูทนุถนอม และประทานพระขินธาราแก่ตถาคตมาตถาคตก็รู้และระลึกถึงพระคุณอยู่เสมอ อานนท์ตถาคตนั้นเป็นผู้มีความกตัญญูเวทีอย่างยิ่งยวด จึงได้สั่งสอนตักเตือนพุทธบริษัททั้งหลายให้เป็นผู้มีคุณธรรมเช่นนั้นใครก็ตามมีฐานะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามถ้าขาดคุณธรรมคือกตัญญูต่อเวทิตาแล้ว ก็นับว่าเป็นผู้บกพร่องอย่างเหลือประมาณ ดูก่อนอานนท์เธอย่อมเห็นเป็นประจักษ์ด้วยตาเธอมาเองแล้ว ไม่ใช่หรือถึงการที่ตถาคตได้ประคองพระศพ พระพุทธบิดาถวายน้ำสงฆ์และจัดการแม้กระทั่งยกพระศพด้วยมือของตนเอง เพราะเหตุนี้เอ็ดจะเตือนให้เราระลึก หรือไม่ก็ตามเราก็ระลึกอยู่แล้ว ไม่ได้ลืมเลือน ดูก่อนอานนท์แต่เราย่อมรู้จักแยกเรื่องส่วนตัวกับส่วนรวมไม่ได้ปะปนกันเราย่อมรู้เวลาและรู้ความเหมาะสม ด้วยเหตุนี้การอนุญาตหรือไม่จึงขึ้นอยู่กับกาลเวลาและความเหมาะสมตามสมควรแล้ว ดูก่อนอานนท์เรารู้ดีว่าพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงบำเพ็ญบารมีมาอย่างสูงยิ่ง และจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พระองค์หนึ่งเมื่อทรงได้รับอนุญาตให้เป็นนางภิกษุณีแล้ว ทั้งจะทรงได้รับการยกย่อง ให้เป็นเอตทัคคะคือพระสาวิกาผู้เยี่ยมในทางรู้ราตรีคือเป็นผู้ดั้งเดิม ในการประดิษฐานภิกษุณีสงฆ์ ได้เห็นเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้นแต่การที่เราจะคอยกาละอันเหมาะควรก็คือคอยความแก่กล้าแห่งพระบารมีประการหนึ่งต้องการจะให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ประจักษ์แจ้งในน้ำพระฤทัยอันสูงส่งของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีว่าทรงมีพระอุตสาหวิริยะและพระขันติธรรมอย่างยอดเยี่ยมเพียงไรกว่าจะได้ประสบความสำเร็จในการประดิษฐานภิกษุณีสงฆ์ขึ้นในโลก จะได้เป็นตัวอย่างอันดีงามว่าสตรีผู้สูงอายุและอยู่ในสกุลกษัตริย์สุขุมารชาตินั้น ไม่ใช่จะอ่อนแอหรือท้อแท้ในการทำงานสำคัญ ซึ่งต้องเสียสละความสุขสำราญส่วนตัวเสมอไปคนชั้นหลังจะได้ช่วยกันเทิดทูนสิ่งที่ได้มาด้วยความยากยิ่งนี้ไว้ให้เป็นของมีค่าเป็นสิ่งพึงทนุถนอม และในอนาคตการนานไกลว่าผู้ใดจะทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และเผอิญต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าเกิดความท้อใจที่จะวางมือจากการประกอบคุณงามความดีนั้นเมื่อนึกถึงพระจริยาของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีแล้ว ก็จะได้ตัวอย่างปลอบใจให้คลายความท้อถอย ให้ความอุตสาหะต่อสู้กับความยากลำบากนั้น ทำความดีงามเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมให้สำเร็จลุล่วงไปจนได้ดูก่อนอานนท์ความยากลำบากในระหว่างทางพระบาทที่บวมระบมความอิดโรยที่พระกายที่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงได้รับในครานี้ จะไม่เป็นการเหนื่อยแรงเปล่า จะไม่เป็นการเสียไปโดยเปล่าประโยชน์แต่จะเป็นการประทับรอยแห่งความเป็นผู้มีใจสูงความเด็ดเดี่ยวความมั่นคงเพื่อเชิดชูความดีไม่ยินยอมให้ความยากลำบากทางกายมาเป็นอุปสรรคได้ ดูก่อนอานนท์ตอนนี้เธอเห็นหรือยังว่าตถาคตรั้งรอไว้ยังไม่อนุญาตภิกษุณีบรรพชาเพราะเหตุใด และการรั้งรอนั้น เป็นเพราะใจแข็งไม่ระลึกถึงพระคุณของ พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีหรือว่า เพราะเราขอความแก่กล้าแห่ง พระบารมีและรอให้พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงกระทำการอันน่าสรรเสริญให้ปรากฏแก่ชาวโลก นี่เป็นเพียงความคิดคำนึงของคนทั่วไป ผู้อยู่ในสมัยภายหลังหลายพันปีต่อมาเป็นความคิดที่คาดเดาเอาเองว่า ถ้าพระบรมศาสดาจะทรงตอบอย่างไรต่อคำขอร้องขององค์พระอานนท์ความคิดคำหนึ่งนี้อาจจะผิดอาจจะไม่ตรงตามพระพุทธาธิบายแต่ที่แน่ใจได้อย่างหนึ่ง ก็คือพระสัพพัญญูเจ้านั้นทรงทำการทุกอย่างโดยมีเหตุผลทรงรู้การล่วงหน้าทรงรู้ความเหมาะสมตามสมควร